เงี้ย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  ทุกคนครับ ทุกคนเบื่อไหมกับการที่ต้องมานั่งขี่ม้ากับขี่หมู เพราะว่าอันนั้นเป็นยานพาหนะแค่ไม่กี่อย่างใน Minecraft วันนี้จะไม่ใช่สิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิว mod เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆนะครับผม บาง mod นั้นก็บางทีคุณจะต้องแบบกด W A D เหมือนเดิมไปแหละ ก็วันนี้จะมี mod อะไรบ้างไปดูกันเลย mod ที่หนึ่ง Ultimate Car Mod Ultimate Car Mod นั้นถือว่าเป็น mod ยานพาหนะที่โอเคเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากอ่ามันชนทำ damage นะมันสนุกดี แล้วก็มันทำง่ายด้วยนะครับผม ซึ่ง mod Ultimate Car นั้นจะมีมันจะมีการเติมน้ำมันด้วยนะครับผมนะ ถ้าเกิดคุณไม่เติมน้ำมันคุณจะขับรถได้ไง วิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ทางด้านของเอาตัวทางด้านของ Car Workshop อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับว่า แล้วก็ขุดหลุมแบบนี้นะครับ วางไว้ตรงกลางแบบนี้ Car Workshop เฉยๆนะครับผม แล้วก็ Car Workshop Part ก็ทั้งหมด แปด อันนะครับมาเพื่อที่จะวาง รอบๆนะครับผม แบบนี้เลย เสร็จแล้วครับผมนะ ข้างในนี้มันก็จะเป็นทางด้านของตัวที่เราต้องใส่ชิ้นส่วนของรถนะครับผม ซึ่งผมจะโชว์ตัวอย่างอย่างน้อยหนึ่งคันละกันนั่นก็คือทางด้านของตัวรถอ่าไม่เชิงรถบรรทุกอ่ะ ก็วิธีการทำง่ายๆครับ ก็แค่เอาล้อเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมาวางมาวางแยกกันนะครับเพราะวางรวมกันไม่ได้ อ่าแล้วก็ จริงอันนี้มันก็แค่อ่าทะเบียนรถ ครับผมใส่ใส่เพิ่มนะ แล้วก็อันนี้คือตัวหลักเลยครับ คือตัว ของรถนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีคุณจะทำรถไปทำไม แล้วก็อย่าลืมตัวนี้ด้วยครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีคุณจะทำรถไปทำไมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้จำเป็นหรือเปล่านะ นะครับผมอันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอ๋อแล้วก็ลืมอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านของตัวรถแบบนี้นะครับผมที่เป็น transporter นะครับผมต้องการล้อสอง อีกสองอันนะครับรวมเป็นหกอันนะครับ แล้วก็อย่าลืมอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีอันนี้ก็เหตุผลคล้ายๆกับสองอันนี้เลย ปุ๊บเรียบร้อยครับผมรถได้แล้ว ก็วิธีการ เริ่มรถแล้วครับ ก็กดด้วยตัว R นะครับผม รถตัวนี้เหมือนจะเป็นรถช้านะครับผม กดตัว I เพื่อดู ข้ออ่าข้อมูลนะครับผมนะ นี่นี่เลย แต่คุณเห็นใช่ไหมครับว่าตรงนั้นคืออะไร และใช่ มอนนี้มันมีน้ำมันด้วยนะครับนั้นแล้วก็วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่คุณ อ่าขับรถไป ใกล้ๆอ่ะจนมันขึ้นคำว่า ready ครับ แล้วก็กด start แล้วก็รอครับผม เหมือนจะเต็มแล้วครับผมนะ ก็กด stop ได้เลยครับผมนะ แล้วก็ พอรถพอน้ำมันเต็มแล้วครับ ก็คุณก็สามารถขับรถได้ยาวๆเลยครับผม คุณจำไว้ด้วยนะครับ ว่ารถเราเนี่ยสามารถมี damage ได้จากการชนของแข็งๆนะครับผมนะ แต่ชนกับม็อบก็ไม่รู้ทำ damage หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าที่ผมลองมามันไม่ได้ทำ damage เลย โอเค ก็ ว่าต่อไปเลยนะครับผม เกือบลืมเลยนะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงที่เติม น้ำมันเนี่ย คือคุณต้องมีน้ำมันก่อนนะครับ ที่ถึงจะสามารถ อ่าใส่ในนั้นได้ครับผม ก็ไป mod ต่อไปจริงๆกันเลย mod ที่สอง Mister Crayfish Vehicle Mod mod นี้เอ่อก็เป็น mod เดียวที่ผมโชว์ไปตอนต้นคลิปนั่นแหละนะฮะ มันขับสนุกดีไม่มีอะไรหรอก เงี้ยๆ เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิต mod นี้ให้ดูกันนะครับผม ก็ก่อนแรกก่อนที่ถ้าเกิดเราจะต้อง สร้างยานพาหนะแล้วเนี่ยเราต้องมีทางด้านของตัว workstation ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งอ่าอ๋อก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับผม พอได้ workstation มาแล้วครับผมก็วางอะ วางครับผม คุณต้องการอะไรอะ แล้วก็ ก็จะมีให้เลือกครับระหว่าง ระหว่างอ่าเรือรถอะไรต่างๆนะครับผมนะ สักกระเบือเรือรบเลยมั้ง โอเคก็เป้าหมายของผมก็คือทางตัว dirt bike นะครับผมนะ ก็ที่ต้องการก็มีทางด้านของอินกอต สามสิบหกอัน ซึ่งผมมาแค่สามสิบสองอัน โอเค ผมได้ครบแล้วครับผมก็ แล้วก็เอ่อดูด้วยครับว่า ยานพาหนะที่คุณต้องการนั้นต้องการอะไรบ้าง ที่ยานพาหนะของผมต้องการ small engine ซึ่งผมเตรียมมาแล้ว มันจะมีหลาย tier นะครับผม แล้วก็ล้อก็ ทำเลยแล้วกัน พอของครบแล้วครับผมก็กดคำว่า craft เลยครับผม แล้วคุณเห็นกล่องนี้ใช่ไหมครับ ม็อบ ม็อบเยอะจังวะ แล้วพอเห็นคุณเห็นกล่องนี้ใช่ไหมครับผมคุณก็จะ อ่า คุณก็ต้องจะต้องวางครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมนะ ใช่ครับ มันคือรถมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่า วันนี้ก็ไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับผมนะ แต่ที่คุณต้องการ เนี่ยก็คือถ้าตัวน้ำมันด้วยครับผม นี่น้ำมัน นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยได้ขับรถในโหมด Survival แบบไม่มีน้ำมัน คุณก็จะรู้ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าคุณก็จะขับไม่ได้ นี่ครับ ขับไม่ได้ เนี่ยครับผม ผมกด W S D ครับ ขับไม่ได้ และใช่ อย่างที่ผมบอกสิ่งนี้มันคือที่เติมน้ำมัน แต่มันไม่ได้เติมน้ำมันอัตโนมัตินะครับ คุณต้องคล้ายๆกับเด็กปะ เด็กมันขาดได้ คุณต้องคล้ายๆกับเด็กปั๊มเลยครับผมก็คือ กดค้างเติมน้ำมัน รอครับ โอเค น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคพอแล้วครับผม แค่นี้คุณก็สามารถขับรถเงียนๆได้แล้ว เงียนๆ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  mod ที่สาม Immersive Aircraft เพลง background นี่ผมวนมาสามครั้งแล้วนะ Immersive Aircraft นี่ Immersive สมชื่อเลยครับ อย่างเช่นอันนี้มันจะเป็นอะไรไม่รู้แหละ มันคล้ายๆลูกโป่งบินนะ ส่วนอันนี้มันคือเครื่องบินของวันนี้นะครับ ผมขอเลยว่ามันบินสนุกเหมือนกันนะ แต่มันควบคุมยากไปหน่อยไม่เหมือนกับอันที่แล้วเนี่ย คุณเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เครื่องบินจะตกแล้วนะ เฮ้ย สวยค่อยแน่ อ่า เรียบร้อยตก ผมควบคุมไม่เก่งขอโทษที <laughs> ต่อไปสิ่งนี้นี่คุณไม่ต้องใช้ฟิวส์น้ำมันอะไรต่างๆเลยคุณแค่ใช้แรงของคุณเท่านั้น แค่นี้คุณก็บินได้แล้ว แถมนี่ควบคุมง่ายมากเลยนะ อ่าจริงมันบินได้กะสูงกว่านี้แหละนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเนี่ย นะครับผม เหมือนคุณนั่งขึ้นโดรนนะคุณคิดที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ดี แล้วอยู่ดีมีสัตว์นรกที่ไหนขี่โดรนมาหาคุณนะ
อะไรวะน่ะ เออ
คุณจะกลัวไหม ใครไม่กลัว ว่าไหมท่านผู้ชม